แต่ความรักไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พูดความจริงนะคะ เราก็ยังคงต้องพูดความจริงอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องพูดด้วยท่าที ที่รักเขาที่เมตตาเขา โดยรู้ว่าเราเองก็เคยเป็นเหมือนเขาเหมือนกัน นางเองก็เคยเป็นพุทธปฏิบัติธรรมหวังนิพพานนะคะ เคย เธอเคยดูถูก คริสเตียน แต่ไม่ถึงกับไปโจมตีแต่ดูถูกในใจนะคะว่า เขาเป็น อ่อนคนอ่อนแอที่ต้องใช้กุศโลบายว่าต้องหลอกว่ามีพระเจ้าถึงจะทำดี นะคะถึงจะทำดีได้ละชั่วได้นะคะมันเป็นการที่เราเนี่ย เย่อหยิ่งในตัวเองว่าเราเนี่ยทำดีด้วยตัวเองดีด้วยตัวเองเหมือน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะมันมันก็จะทำให้เราภาคภูมิใจแล้วก็ออกแนวเย่อหยิ่งจองหอง ที่สำคัญ เราเราเย่อหยิ่งกับมนุษย์ด้วยกันในในระดับที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเหมือนเราคนบาปกว่าเราอะไรเงี้ยเราเย่อหยิ่งกับเขาแต่จริงๆแล้วมันทำให้เราเย่อหยิ่งกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ผู้ทรงสร้างเรามาและผู้ที่จะพิพากษาเรานะคะ เราเนี่ยเราคิดว่าเราปฏิบัติธรรม เราคิดว่าจิตเราสูงมากกว่าคนอื่นแต่ความบาปของเรา ก็ยังมีอยู่ และความบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราถูกแยกจากพระเจ้าไม่ได้ไปสวรรค์ ความบาปที่จะทำให้เราตกนรก ความบาปที่ใหญ่ที่สุดคือความบาปที่เรากบฏ ต่อต้านพระเจ้าที่สร้างเรามา ที่เป็นเจ้าของสวรรค์ที่บริสุทธิ์ นะคะถ้าเราไม่มาคืนดีกับพระเจ้าไม่มารับการลบบาป จากพระเยซูจากโลหิตของพระเยซูเราก็ยังมีบาปอันยิ่งใหญ่คือบาปที่กบฏต่อพระเจ้าพระผู้สร้างแม้ว่าในระดับศีลธรรมเช่นศีลห้าของมนุษย์ของชาวพุทธเราอาจจะคิดว่าเราทำได้ดีมากกว่าคนอื่นแต่ความบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันใหญ่ยิ่งกว่าการผิดศีลห้าซะอีกคือความบาปที่เรากบฏต่อพระเจ้าผู้สร้าง สรรพสิ่งผู้สร้างจิตวิญญาณเรามาผู้ปั้นเรามาในครรภ์มารดานะคะ และพระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่เมตตามากพระองค์ไม่จำเป็นต้องมีเราพระองค์ก็เป็นพระเจ้าอยู่แล้วนะคะ แต่พระองค์รักเราต่างหากพระองค์สร้างเรามาเพื่อเป็นลูกแล้วก็รักเราด้วยความรักของ ด้วยความรักบริสุทธิ์มั่นคงนิรันดร์ของพระองค์นั่นเป็นสาเหตุที่พระเยซู ต้องมา ตายไถ่บาปให้มนุษย์ทั้งโลกอย่างทุกข์ทรมานนะคะ พระเยซูมาตายให้ทุกศาสนาทุกความเชื่อทุก ทุกคนในทุกชาติทุกศาสนาทุกความเชื่อทุกลัทธินะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเป็นคนบาป ต่อต้านกบฏต่อพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราที่เป็นคริสเตียนเองเราก็ต้องพึงระวังว่า เราต้องอย่าดูหมิ่นดูถูกคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า เพราะว่าแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็เคยเป็นแบบเขา และที่เรามาเชื่อพระเจ้าได้ ก็เพราะว่าพระเจ้าต่างหากที่ประทานพระคุณให้กับเรา พระเจ้าต่างหากที่เมตตาสงสารเรา ที่เปิดเผยสำแดงความจริง ทั้งมวลความจริงในฝ่ายวิญญาณให้กับเรา ถ้าพระเจ้าไม่เมตตาให้พระวิญญาณเปิดเผยในจิตวิญญาณเรา เราก็จะต่อต้านพระองค์เหมือนกับคนลัทธิอื่นๆที่กำลังต่อต้านพระองค์อยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องนางเองต้องเตือนตัวเองเสมอ ว่าเราต้องมีท่าทีที่ถูกต้อง นะ ถ้าเรา อวดตัวเองเราก็จะทะเลาะกับคนอื่นที่เขายังไม่ได้เชื่อหรือเชื่อไม่เหมือนเรา แต่ถ้าเรา ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า ที่มีต่อเรา เราก็จะเมตตาสงสารและก็รักคนเหล่านั้นที่เขายังไม่รู้ความจริง แล้วก็ประกาศให้เขา ด้วยความ ประกาศแล้วก็หนุนใจเขาด้วยความรักเพื่อให้เขาเปิดใจมาฟังข่าวประเสริฐที่เราประกาศ เพื่อให้พระวิญญาณทำงาน และเพื่อให้เขาได้เห็นความจริงแล้วก็ได้เชื่อแล้วก็ได้รอดไปสวรรค์นะคะ